Kodindy Tv คุณส่งมาเราเปิดให้
และที่เพิ่งจบไปครับก็คือเพลงฮูลาลานั่นเองนะครับ จากวงไทยเดินเล่นนะฮะ และตอนนี้ครับศิลปินเราก็มานั่งกับเราแล้วครับยินดีต้อนรับไทยเดินเล่
สวัสดี
สวัสดีครับ
น
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้วันนี้มากัน
สวัสดีครับ
3 คนนะฮะปกติวงนี้เขาจะมีกันกี่คนฮะวงนี้
สามคนครับผม
เก้าคนครับ
เก้าคนครับ
โอ้
วงนี้ใครมากันบ้างเอ่ย
ปืนครับแรปเปอร์
ฮูลาลาชีวิตที่แสนสบายต้องฮูลาลา ฉันสุนทรีจนทำออกมาแบบลา
ปืนแรปเปอร์นะครับผม
แรปเปอร์ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จอนนี่หลุยครับผมแหมไม่เอานะ
แรปเปอร์แรปเปอร์ ลองแรปลองแรป
ตามมาด้วย
เกรงใจ
บูธครับร้องนำครับ
วันนั้นมองให้เป็นเหมือนกูเดพวกเราน่ะเปิดรับว่า all the way yeah yeah มาเซว่าฮูลาลาไปได้เลย
อ่า คุณวุฒินะฮะ
ครับผมโกอิงครับเล่นเบสครับ
ได้ก็แค่มาลาลาลา ก็อย่าทำตัวให้ซีเรียสก็มา enjoy กันให้มัน ก็มาสนุกให้เต็มที่ เอามาในเธอดวงใจเรื่องเครียดเรื่องเศร้าแล้วคุณจะเช้าไปทำไมมาสนุกให้เต็มที่ มาโยกกันเข้าไป ยิ้มกันเข้า
ฮะส่วนผมโตโต้ร้องตามครับ
ครับผม
ไม่
ผม
ลองตามใช่ไหม
เกี่ยว ไม่เกี่ยวโอ้ไม่เกี่ยวกับคุณครับโทษครับโทษครับ
ครับผม
โอ้หลุดปากหลุดปากแล้ว
ครับผมวงไทยเดินเล่นนี่นะฮะ เพลงฮูลาลายดังมากๆนะครับ
ครับผม
ดังถึงขนาดที่บารักโอบามายังต้อง search ฟังเลยทีเดียว
เป็นอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ครับผม
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ฮะ
พี่ไปทำเนียบขาวมา
เฮ้ย เราคนยิ่งใหญ่นะ
อ๋อ
เอ่อคำจำกัดความของคำว่าไทยเล่นนี่มาจากมาจากอะไรฮะไทยเล่น
มาจากอ่าตัวอ่าไทยเดินเล่นจะไม่มียอยักษ์อะครับ ก็
อืม T I เอ้ย ไม่ใช่สระไอทอทหารครับผมเอาซะ
ครับผม
ใช่ฮะ
อินเตอร์
อ่า
ก็จะเป็นการบ่งบอกถึงความเป็นอิสระ
อืม
แล้วก็เดินไปบนเส้นทางของสายดนตรีฮะด้วยความอิสระประมาณนั้น
อืม อ๋อไทยเดินเล่นนี่มันรวมตัวกันได้ไง
อ่าก็
เริ่มต้นความเป็นวงมายังไง
Kodindy ครับ
ครับ
ต้องอันนี้
จากเวที Kodindy นี้เลยเหรอฮะ
จากเวทีโคอินดี้ครั้งที่ห้าครับ
ใช่ครับ
คือมาเที่ยวงานกันหรือว่าอะไรไง
อ่าเริ่ม
แล้วมาเดินเจอกันว่าเฮ้ยเอ้ยแรปได้เปล่าแรปเอ้ยแรปได้ไปไปร้องเพลงกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็
ก็เจอน้องก่อนฮะ ก็มีส่วนหนึ่งที่ที่เจอกับเพื่อนๆที่งาน
ครับผม
Kodindy ด้วย
อืม
ก็อย่างอย่างอย่างปืนแรปเปอร์ปืนก็จะอยู่อ่าวงแรปเปอร์เป็นวงฮิปฮอป
วงฮิปฮอป อ่า
อืม
วงหนึ่งฮะ
อือหือ
อ่าก็ไปชวนน้องเขาเข้ามาในวงคือผมก็มีโปรเจกต์ที่แรกว่าจะทำเป็นโปรเจกต์ออกมาก่อนว่าเออเราจะทำดนตรีที่อ่าเอาหลายๆแนวมารวมกัน
อืม อืม
ก็อย่างโกก็จะเป็นสายร็อกหน่อย ก็จะเล่นร็อกก็จะได้มือกีตาร์มา
อืม
ตอนนี้ผมได้แรปเปอร์มาสองคน ผมก็เริ่มตามหาสมาชิกอ่า
อ๋อคือคือทางในวงนี้จะมีแรปเปอร์อีกหนึ่งท่านด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ชื่อยูครับ
ก็ตามหานักดนตรีที่เล่นใน Kodindy ด้วยเราไม่ได้ฮะ
อืม
เราได้คอนวอยครับ
ครับ
มาเป็นมือกลองฮะ
ได้เด็กขนเครื่อง
ได้เด็กคนเครื่อง
Backstage Backstage
Backstage
ครับผม
Backstage
ครับ
ครับของที่นี่ก็น้องเขาก็อ่า
โอ้อินดี้จริงๆเนาะ
ยินดีครับ
มีประสบการณ์การเล่นดนตรีโอเคเหมือนกันครับ เป็นมือกลองครับที่ทิป
แล้วตอนนี้มารวมตัวกันได้นานแค่ไหนแล้วครับ
สองปีกว่าๆครับ
สองปีกว่า
นับนี่คืออะไรฮะ
นับจำนวนคนเฉยๆ
อ๋ออ้าวสองปีแล้วนะฮะเป็นแนวฮิปฮอปสกา
ๆครับผม
ครับ
เออ
นี่ไงฮิปฮอปสกา
ทำไมทำไมเป็นแนวเนี้ย คือที่คิดไว้ตอนแรกเนี่ยก็คืออยากทำหลาย ๆ แนว
ใช่ครับ
นะฮะทำไมมันมาจบที่ฮิปฮอปสกาคือคือมันมันมีแรปเปอร์เข้ามาแล้วด้วยหรือเปล่าเป็นเป็นตัวบังคับหรือว่ายังไงฮะเพราะนี่ก็มาสายร็อกใช่ไหมฮะ
อ่า
ครับผม
นี่เล่นดนตรีนานหรือเปล่าฮะเพราะว่าดูหัวขาวหมดแล้ว
อ๋อ
สไตล์เขาฮะ
อ๋อ ไปทำสีมา
อ่าเป็นเป็นสไตล์ครับพี่
อ๋อโทษโทษครับ
ไม่ได้เล่นนานครับผม
โทษครับผม
ครับสวัสดีครับ
อย่างอย่างซิงเกิลที่เพิ่งออกมาก็คือเพลงฮูลาลา เพลงนี้พูดเกี่ยวกับอะไรครับคุณปืนฮะ
อืม
ทีนี้พูดกับเกี่ยวกับเอ่อเราอยากให้ทุกคนนะครับ มา enjoy พวกเรามา เราไม่อยากให้ทุกคน คือตอนนี้บ้านบ้านเรามันเครียดครับ
อ๋อ
ร้อนอะไรหลายๆอย่างเราอยากให้ให้คนที่ฟังเพลงนี้ มีความรู้สึกว่าอยากมาสนุก อยากมาลันลาอยากอยากมาสนุกอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ บ้านเราเครียดนี่บ้าน
เป็นเพลงบิวเป็นเพลงบิว
บ้านเราเครียดนี่บ้านใครฮะ
ครับ
บ้านเขาอะครับ
บ้านปืน
บ้านผมก็ได้พี่
อ๋อ
ที่อ่าที่บ้านมีปัญหา
ค่าไฟเลยไม่จ่าย
มีปัญหาที่บ้าน
กันนิดหน่อยครับเข้าบ้านไม่ค่อยได้นอนหน้าบ้านอะไรเงี้ย
โอ้
ครับ
นอนหลังบ้าน
คือ คือพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันคอนเสิร์ตแล้วไง
ครับ ครับผม
อ่า
พรุ่งนี้จะเป็นคอนเสิร์ต Kodindy เรียกได้ว่าพรุ่งนี้เนี่ย โอ้โห คนต้องเต็มสนามม้านางเลิ้งแน่นอน พวกคุณเล่นกันกี่โมงฮะ
อ่า
ก็
ก็
เวลาดีอะ
เวลาดีเลย
ครับผม
อืม
แหลมเลย
สว่างคาตาเลยครับ
กี่โมงฮะ
เที่ยงคืนฮะเป็นวงปิดครับของเวทีที่สองครับ
ครับผมงามไส้ไปครับ
โอ
ไม่แต่ว่าแต่ว่าความที่มันเป็นแนวที่มันบิ้วคนให้สนุกด้วยไง
้
ครับ
ครับ
นะครับกับการเป็นวงปิดนี่ผมว่ามันเป็นอะไรที่เท่มากเลยนะนะครับเพราะว่าเอ่อตอนนั้นเนี่ยคนก็จะเริ่มทยอยออกกันแล้ว
ใช่ครับก็
นะครับ เจ้าหน้าที่ก็มาดายหญ้ากัน
เดี๋ยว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 
อ่าใช่ครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะช่วยเก็บ
มางม
คนคน
เวที
ลูกกอล์ฟ
มาคน
กันอ่า
กัน
กำลังมาแน่นๆเลย
ใช่ครับ
เพราะวงปิดเนี่ยคนต้องรอดู
ใช่
อ๋อ
นะครับโอ้โหเป็นเท่เลยนะ
เออ
ได้เป็นวงปิดด้วยนะครับ
ครับผม
ปีที่แล้วก็คือตอนวงสุดท้ายก็คือคนยังเต็มอยู่นะ
ครับผม
อืม
นี่ฮะปีนี้
นะฮะแล้วมาเป็นฮิปฮอปสกาอย่างนี้โอ้โหยิ่งแบบเป็นปิดแบบ dance มันแน่นอน
ฮะ
นะฮะ feeling คนมาดูส่วนใหญ่นี่คือก็โดดกันยับใช่ไหมฮะทรงเพลงของเรามันบิวให้โดดอยู่แล้วนี่เนาะใช่ไหมโยกกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลย
โดดกัน
ก็
ส่วนใหญ่ก็จะนอนเต้น
บ้าเลือด
อ่าไม่ถึงกับโดดขนาดนั้นก็ก็จะ
อืม
ขาขวิดอารมณ์นั้น
เป็นอ่ายกยกโยกสนุกสนานกันตามจังหวะของเพลงอะไรเงี้ยครับผม
ครับผมนะแล้วก็เตรียมตัวมา
ใครนินทาผมเนี่ย
ฮะ
คอนเสิร์ตเนี้ยนะฮะยังไงบ้างครับสำหรับวงไทยเดอะเล่นเนี่ยนะฮะติมามีนอกเหนือจากเพลงฮูลันลาเนี่ยจะเอาเพลงอะไรมาบิวอีกนะฮะ
เราจะเอาเพลงสุดหล่อมาพี่
ใช่ครับสุดหล่อแล้วก็จะ
ฮะ
ไม่ใช่ครับ
มีเพลงเนื้อของมา
เป็นซิงเกิลใหม่ของเราเพลงเนื้อด้วย
ฮะ
ใช่ไหมครับ
อ่าซิงเกิลใหม่ของเรา
เหมือนปีนี้เขาจะเป็นโจทย์บังคับให้ทุกทุกวงต้องเล่นเพลงนี้ด้วยนะครับ
อ่าครับ
ครับ
เอาละครับ
เหมือนแม่งขายของแม่งอะ
ว่าแล้วผมอายอายอายอะไรนินทาอยู่นี่เนี่ย
ก็จะมีเพลงใหม่ครับที่ที่ที่เตรียมมาทำไว้
ครับ
แล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรนิดหน่อยที่ยังไม่เคยเจอกันอาจจะมีเจอครั้งแรกที่ Kodindy ครั้งเนี้ยครับผม
อ๋อ คือปกติถ้าเกิดว่า เอ่ออยากจะดูวงไทยเล่นเล่นเนี่ย ดูได้ที่ไหนครับ
อืมมีไปโชว์ที่ไหนเป็นประจำไหมฮะ
ไม่เป็นไรไง
ก็ที่ไหนเป็นประจำก็มีที่ที่ร้านมิดบอลเลกเก้นะครับผมที่เลียบด่วนรามอินทราหลังซอยลาดพร้าว87
ครับ
ครับ แล้วก็
Meatball Reggae
ครับผม
อืม
ก็เป็นร้านแนวนี้เลย
อืม
แล้วก็มีที่ Small Room
Small Room
มอลูนครปฐม
ครับผม นครปฐมวันพุธฮะ
อ๋อ
วันพุธเลย
ครับผม
อ่าฮะแล้วทางวงมีมี social network อะไรให้แฟนๆ ได้ติดตามไหมฮะ มี Facebook มีเว็บไซต์วงอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่า
อ่ามีฮะ ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวอะไรยังไง ใครไปทำใครท้องหรืออะไรยังไงในวงมีอะไรอย่าง
อ่า
อันนี้ก็
เออ
เงี้ย
เป็นข่าวเป็นข่าวหน้าหนึ่งอยู่
เดี๋ยวนะฮะ เรื่อง
ครับผม
หน้าหนึ่ง
ด้วยนะครับ
ดีๆทั้งนั้นเลย
ครับผม
ดีๆครับผม
ก็ Facebook อะครับเข้าไป
ครับ
facebook.com ครับ แล้วก็ search คำว่า t h a i d e r l e n ครับ
อืม
T H A I D E R N L E N ครับ
ครับผม
ก็จะเจอสมาชิกวงเกือบหมด
ก็เจอเลย
แล้วก็จะเจอเฟซของวงเลยครับ
แล้วก็ครับผมมีมีแฟนเพจ
อ๋อนะฮะ
มีแฟนเพจด้วย
ด้วย
มีแฟนเพจด้วยใช่
ก็ไปติดตามความเคลื่อนไหวได้ในนั้นนะ
ได้ครับผม
เอาละครับ พรุ่งนี้เป็นวันงานคอนเสิร์ตครับ อยากให้วงไทยเล่นเชิญชวนเพื่อนๆมาดูหน่อยแล้วกันนะฮะ
ก็
อ่ะครับ ก็ถึงเวลาแล้วเนาะ
อืม
กับเทศกาล
พรุ่งนี้ละ อืม
ดนตรีสุดๆ สุดมัน
นะฮะ
พรุ่งนี้แล้วนะครับ ตั้งแต่บ่ายโมง ยันเที่ยงคืนชวนพี่ๆน้องมากัน หลายแนวก็จะเป็นร็อก สกา ฮิปฮอป ป๊อป แจ๊ส ฟังก์หมอลำกันกันตึมเนี่ย
มีหมด มีหมด
การเติม
เจ๋ง
กันตึมใช่
ชอบกันตึม
ผมมีการตึมด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับเป็นที่มาของการติดกันตึมอะไรประมาณเนี้ย
ครับผม อ่า
โอ
เออกันตึมเนี่ยอะไร
สไตล์นั้น
้
เงี้ยครับผมจะจะมากันตึมกัน
เทอร์โบมาด้วยปีนี้คันหู
อ๋อ
โอ้โหเตรียมหูรอเลยนะครับ
จริงปะเนี่ย
เตรียมเตรียม
เนี่ยเตรียมหูรอเลย
เตรียมสำลีมาเลยครับผม
ครับผม
ฮะ
อ่ะนะครับ ยังไงวันนี้ก็
นะฮะเยอะเหมือนเยอะจนเละเลยนะครับ
ครับ
นี่ดีนะเขามาแค่สามคนนะ
ฮะ
ถ้าเขามาครบวงนี่โอ้ยไม่ต้องสัมภาษณ์กันแล้วครับผม
แค่สามครับ ครับผม
นะฮะอ้าวโอเค
ที่
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณไทยเล่นมาก ๆ เลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ ขอบั
ครับ
บ
คุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนะฮะใครที่
นะฮะ
ขอบคุณครับ
ชื่นชอบในแนวทางของเขานะฮะโดยเฉพาะเพลงฮูลันลานะครับ และที่สำคัญเขาบอกว่าจะมีเพลงใหม่มาด้วย แล้วก็จะมีอะไรพิเศษพิเศษมาฝากต่างหากนะครับโอ้โหน่าสนใจเลยเดียวหนึ่งวงนี้นะฮะวันที่
ครับผม
20 สิงหาคมนี้ห้ามพลาดเลยนะฮะ
พรุ่งนี้ละ
ครับผมจากค่ายซาวเบิมเรคคอร์ดนั่นเองนะฮะ
ครับผมส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปเบรกกันแป๊บหนึ่งนะ
โอ ครับผมเดี๋ยวกลับมาอยู่กับ Kodindy Tv กันต่อนะครับ
Kodindy Tv คุณส่งมาเราเปิดให้
และนั่นแหละครับคือไทยเดินเล่นครับ พรุ่งนี้ก็จะมาจอยกับเราด้วยนะครับ ที่เวทีคอนเสิร์ตของเราครับ Kodindy นั่นเองนะครับ ตอนเปียกไม่กลัว กลัวไม่เปียกเพราะเราแข็งแรงครับ บัตร 150 บาทขายหน้างานสนามม้านางเลิ้งเที่ยงวันเที่ยงคืนนะจ๊ะ ห้ามพลาดพรุ่งนี้แล้วนะจ๊ะ
และที่สำคัญนะครับ แค่มาชมคอนเสิร์ตเนี่ยนะฮะ แล้วก็มาลงทะเบียนที่หน้างานนะครับ คุณก็มีสิทธิ์รับ iPad กลับบ้านไปจิ้มเล่นฟรีๆต่างหากด้วยนะฮะ
โอ้โห ไม่ยากเลยครับงานนี้ครับและแน่นอนนะครับพรุ่งนี้นะฮะเรียกได้ว่าวงจะมากันเพียบเลยทีเดียว
นะครับสนุกสนานแน่นอนฮะ ใช่แล้วครับ
ไม่อยากให้พลาดครับรายการของเราก็ยังคงมีอยู่นะฮะ
อื นะฮะ
มีอยู่อาทิตย์หน้าครับพฤหัสศุกร์นั่นเองนะฮะ
ครับผมยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะฮะโดยเฉพาะใครที่ทำเพลงอยู่แล้วอยากจะเอามาส่งเรานะครับ กับคอนเซปต์ของเรานะฮะคุณส่งมาเราเปิดให้ครับผม
โอ้โหแน่นอนครับ YouTube ก็มีครับ อย่าพลาดนะ เข้าไปดูกันได้ครับ
ครับผม
แล้วก็ Facebook ของเราครับ เข้าไปกดไลค์กันเยอะๆครับ แฟนเพจของ Kodindy Tv นั่นเอง
ใช่แล้วนะฮะดูรายการย้อนหลัง rerun กันสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมจะอ้วกแล้วนะครับเนี่ยนะครับ
ครับผมนะฮะ ยังไงวันนี้เราสองคนคงต้องลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
อย่าลืมครับกับคอนเซปต์คุณส่งมา
เราเปิดให้นะครับ
เราเปิดให้นะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับ กล้องมีกี่มุมเนี่ย สวัสดีครับ